สวัสดีครับ มาเด้อกินข้าวนำกัน อันนี้ นี่เขาเรียกอะไรนี่
หัวหมู
นี่หัวหมู
แกงส้ม
นี่แกงส้ม แกงส้มร้อน
แจ่ว
ๆ <laughs> นี่น้ำจิ้ม จิ้มซีฟู้ด ผักเต็มกะละมังเต็มถาด มามามาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันเด้อ แซ่บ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 
พี่เก็บไว้ให้แล้ว เก็บไว้ให้แล้ว เก็บไว้ให้แล้ว
อืม
เราเรียกหมากแรดิชใหญ่ ปอกเปลือกแล้วหมากแรดิช <laughs> แรดิชหัวใหญ่ ข้าวติดแก้ม ดูบรรยากาศ ดูแดดร้อนๆ แดดตอนเที่ยง
บอกแล้วว่ามัน
แดดร้อนเนี่ยแดดเปรี้ยงเลย เผาเลย
ตัวอะไร <coughs> มีตัวสัตว์ประหลาดด้วยนะนอนเล่นเกมทั้งกินทั้ง นอนดูการ์ตูน ตัวสัตว์ประหลาด
ก็สบาย
บ๊ายบายครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ